โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนเลยครับวันนี้อยู่ในเกม Hungry Shark World นั่นเองวันนี้จะมารีวิวตัวถัดมาจากครั้งที่แล้วก็คือตัวนี้นั่นเอง จากครั้งที่แล้วที่รีวิวตัวนี้ไปนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นั่นเอง ซึ่งอัพเต็มหมดแล้วนะครับ ไปดูความสามารถใน Chat จี พี ที กัน <laughs> ซึ่งในแชทก็จะบอกบอกเป็นอย่างนี้นั่นเองว่า speed เท่าไหร่กัดเท่าไหร่ แล้วก็ความเร่งเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเขาบอกว่า นักล่าที่แข็งแกร่งเมื่อเปรียบเทียบกับขนาดตัวของมันนั่นเองโอเคครับ เข้ามาเล่นกันเลย ปรับเสียงแบบดังเกินนะฮะโอ้โหนี่ก็คือจะเล่นเป็นสองทางนั่นเอง เพื่อไม่ให้คลิปมันจบช้าไปเร็วไปนะฮะกัดกัดนี่กินกินซะกินให้หมดนี่กินตัวนี้ด้วยอืมคือถ้ารีวิวหมดแล้วก็คือจะเป็นคลิปรวมเล่นทุกตัวนั่นเองแต่ก็จะจะได้โกเพิ่มกินให้หมดเรียบร้อยอุ้ย ปลาวาฬมาจากไหนวะ ทีแรกไม่มีนะ โอ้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  นี่ เป็นอมตะก็ หมดไวจังวะ อืมทำอะไร เคลียร์ เบิด โอ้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 ย ชิบหายไปอะไปไปไป โอ้ อ่าไม่กล้าแล้วนี่กินนี่เลย ชนดิ ชนชนชน เรียบร้อย โอ้โห สวย ตรงนี้ก็มีนะ เออ เกิดใหม่อีกสักรอบไป นี่ กินไปเลย อะไร หนี ใช้โกเป็นอมตะโอ้ โอ้ย กิน อืม นี่แอะ ตาย โอเคครับ และรอบนี้ก็สกอร์ประมาณสองแสนใช้ ชีวิตรอดได้ประมาณสี่นาที แล้วก็ได้ตังค์ร้อยยี่สิบนั่นเอง ก็คือเป็นโบนัสในการเอาชีวิตรอด แต่ ตังค์ที่ได้คือสองพันนั่นเอง ครับ ไปต่อไป เล่นรอบที่สอง โอเคมาแล้ว กินให้โม่ เยี่ยม ทำอะไร ทำอะไร นี่ กินด้านบนไปด้วย กลับดีกว่า ห้าพันแล้ว ตังค์ยี่สิบเอ็ดเอง อืม เคลียร์คนดีไหม ไม่มีเลย ท้อง แน่นอน เมื่อกี้ตำรวจบอก ไม่มี ไม่มีอะไรให้กินเลยเหรอ นี่ นี่ อืม นี่ กินเถอะ ลงมาว่ายทำไมด้านล่าง หา นี่ นี่ อืม อืม อะไรเหรอจ๊ะ อุ๊ นี่ หลบได้ กินไป โอ้โห เคลียร์ระเบิด อ้าว โอ้ย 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 อืม ไอ้ห่า มีเกิดอีกอันหนึ่งไหมอ่ะ นี่อ่ะ มีอีกอันหนึ่ง อืม ออกไซส์เอ็มเหรอเมื่อกี้ โอ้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 โอเค ตายก็ได้ปะ โอเคครับ แล้วรอบนี้ก็ประมาณน้อยกว่าเดิมก็คือหกหมื่นกว่า เวลาสองนาที แล้วก็เงินห้าสิบเอ็ดนั่นเอง เงินรวมคือสี่ร้อยยี่สิบห้านั่นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเล่นอีกตาหนึ่งตาตานั่นเอง ไปดู โอเคครับ แล้วก็มาอีกตาหนึ่งตาสุดท้าย เริ่มจับเวลาได้ ไปเลย อืม นี่ไง อืม กินซะ สวย กินซะ สวย ไอ้พวกเฝ้าประตู นี่ สวย นี่ไงกินไปกินไป คน เฮ้ย เฮ้ย ตัวไว้ นี่ ทำไม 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 นี่ก็คือถ้า คือคลิปนี้สามตานั่นเองนะครับ กินไป กินไป อืม โอ้ย โอ้โห จิบอ่านแล้ว นี่ฟัง นี่ตัว อาร์ ตัว อาร์ โอ้โห ระเบิดโคตรเยอะ ใครมาเล่นระเบิด เฮ้ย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  แหละ ไม่ ได้ยัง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  ได้ไม่กล้ายังได้ไม่กล้ายัง อืม อะไรใครทำอะไรเมื่อกี้ใครทำอะไร นี่ใครทำอะไรวะ เยอะเยอะจังเลยนะเมื่อกี้อืม โอ้ยไม่ทันโห มันโอ้ยแล้วเมื่อกี้มันไม่มาล่ะ เมื่อกี้นี้โง่ โอ้ยนี่นี่นี่ เข้ามานี่ อืมแหละ โอเคจบก็จบวะโอเค ซึ่งผลสกอร์รวมก็จะประมาณ สกอร์คือหนึ่งแสน แสนสองหมื่นสี่พันสามร้อย สิบสามนะครับแล้วก็ เวลาเอาชีวิตรอดใช้ได้สี่นาทีแปดวิแล้วก็ได้ตังค์โบนัสหนึ่งร้อยยี่สิบเงินรวมคือพันหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปดบาทนั่นเอง โอเค ครับและคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย